ดูนี่อันนี้เป็นคลิป เป็นคลิปที่เขา
ผมผมไม่เข้าใจคุณเขียนอะไรมา
เขาล้อเลียนนักร้องทุกวันนี้บางคนเนี่ยเสียงอย่างกับโจรสลัดเนี่ยชอบออกทะเลนะครับ
ค่ะ
อ่า
แต่พวกพวก sound engineer พวก mix เสียงบันทึกเสียงเนี่ยปรับซะออกมาเป็นเสียงนางฟ้าเลยท่านผู้ชมดูอ่ะนี่เป็นคลิปล้อสนุกนะครับ
นี่
อันนี้คือ perfect เลยนะเสียงสุดยอดนะ แต่ engineer นี่มือมือยังกับลิงแก้แหนะครับ <laughs> ปรับเป็นลิงเลยฮะ นี่ข้างนอกเป็นฝีเป็นเสียงจาก sound engineer
คือแบบเสียงดีมาก
เดี๋ยวไปดู <laughs> เดี๋ยวไปดูเสียงแท้ข้างใน ดูครับเห็นไหม ยิกเลยอ่ะ โอเคอย่าอย่ากวนอย่ามากวนอย่ากวนสมาธิแล้วดูข้างในเป็นไงฮะ
เยี่ยม
คือตัวนี้น้องไบรท์สู้ได้แน่นอน
เหรอ น้องไว้ไปใช้
อย่างนี้น้องไบร์ทก็ทำได้
น้องไบรท์ไม่
บริการ
แล้ว
กลัว
พี่ก็ทำได้
น้องเข้าห้องอัดนี้เลย จองจอง
ลูน่า engineer
ถอนหายใจอ่ะ
เดินเสร็จเป็นลม
นี่สุดยอด
อ้าว